สวัสดีครับทุกท่านที่รักในโลกคริปโต วันนี้CryptoMan กลับมาพร้อมข่าวสารของเจ้าหมาน้อยขวัญใจมหาชนอย่าง Shiba Inu ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Shiba อยู่บ้างเอ่ย เดือนมิถุนายนนี้ Shiba Inu ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาหลายอย่างเลยครับ หลักๆ เลยคือเรื่อง Shibarium ซึ่งเป็นเครือข่าย Layer 2 ของ Shiba ที่เขาเน้นการอัปเกรดครั้งใหญ่เพื่อแก้ปัญหาความแออัด และทำให้ Shibarium เสถียรขึ้น รองรับโปรเจกต์ DeFi และ NFT ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน คือการที่หัวหน้าทีม Shiba Inu ได้ประกาศแผนการใหญ่ที่จะพา Shiba ก้าวเข้าสู่โลกของ AI ครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด AI และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือมีการเปิดตัว Shiba Alpha Layer Beta ที่นักพัฒนาคนสำคัญอย่างคาวไดยะ บอกเลยว่า ยุคของเหรียญมีม Shiba กับ Shibarium มาถึงจุดจบแล้ว ซึ่งอาจจะหมายถึงการก้าวเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐาน Web3 ที่จริงจังมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเรื่องกิจการของวาฬก็มีให้เห็นนะครับ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน มีการโอน Shiba จำนวนมหาศาลเลยทีเดียว แสดงให้เห็นว่าวาฬกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าอาจจะมีความผันผวนของราคาเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ที่สำคัญที่สุดคือจำนวนผู้ถือ Shiba ทำสถิติสูงสุดใหม่ มากกว่า 1.511 ล้านกระเป๋าเงินแล้วครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของชุมชน Shiba Inu ที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ มาถึงช่วงวิเคราะห์แบบเจาะลึกสไตล์CryptoMan กันบ้างครับ จากข่าวทั้งหมดที่เล่ามา ผมมองว่า Shiba Inu กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆเลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ Shibarium และการอัปเกรด การอัปเกรด Shibarium เป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ระบบนิเวศของ Shiba Inu มีประสิทธิภาพและเสถียรมากขึ้น หากทำได้สำเร็จจะดึงดูดโปรเจกต์และผู้ใช้งานเข้ามาได้อีกเยอะเลยครับ คิดว่าไงครับ ใครใช้ Shibarium อยู่บ้าง รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ การก้าวเข้าสู่ AI และ Web3 นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ การที่ Shiba ไม่ได้เป็นแค่เหรียญมีมอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง AI และโครงสร้างพื้นฐาน Web3 แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของทีมพัฒนาครับ ถ้าทำได้จริง Shiba อาจจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญในโลก Web3 ที่แท้จริงเลยนะครับ ส่วนความแข็งแกร่งของชุมชนจำนวนผู้ถือที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือหัวใจสำคัญของ Shiba Inu เลยครับ เพราะชุมชนที่แข็งแกร่งจะช่วยขับเคลื่อนโปรเจกต์ให้ก้าวหน้าต่อไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะมีข่าวดีหรือร้าย ชุมชนก็ยังคงสนับสนุน Shiba เสมอมาครับ ส่วนเรื่องราคา แม้ราคาจะยังคงผันผวน แต่ด้วยพัฒนาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ผมมองว่า Shiba Inu มีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีกมากในระยะยาวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากตลาดคริปโตโดยรวมกลับมาคึกคักอีกครั้ง และโปรเจกต์ต่างๆ ที่วางแผนไว้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนต้องศึกษาข้อมูลและตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ สรุปแล้วเดือนมิถุนายนนี้ Shiba Inu กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการพัฒนาเครือข่าย การก้าวเข้าสู่โลก AI และ Web3 รวมถึงการเติบโตของชุมชนที่แข็งแกร่งครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของ Shiba Inu บ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกคริปโต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ